สวัสดีค่ะ พบกันใน IT24 ชั่วโมงกับเอิญ panraphee คืนนี้มีข่าวสารวงการ IT น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมก่อนเข้านอนนะคะ เริ่มต้นด้วยข่าวที่น่ายินดีเป็นความร่วมมือทางเทคโนโลยีระหว่างประเทศไทยกับเกาหลีใต้ค่ะ กระทรวงวิทยาศาสตร์ ICT และการวางแผนอนาคตประเทศเกาหลี หรือ Ministry of Science ICT and Future และองค์กรส่งเสริมอุตสาหกรรม ICT ของประเทศเกาหลี ทั้ง National IT Industry Promotion Agency และ Korea Association for ICT Promotion และมีสมาคมด้าน ICT ของไทยเข้าร่วมเป็นพันธมิตร จัดกิจกรรม Thailand Korea ICT Partnership Program 2017 เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมดิจิทัลไทย มีการเจรจาทางธุรกิจทำให้ทั้งไทยและเกาหลีเข้าใจถึงศักยภาพทางเทคโนโลยี ICT ของกันและกันมากยิ่งขึ้น เพิ่มโอกาสความร่วมมือในอนาคต และเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่จะทำให้ประเทศไทยก้าวไปสู่ยุคไทยแลนด์ 4.0 อย่างแท้จริงค่ะ ภายในงานมีบริษัทด้าน ICT ของเกาหลีใต้นำนวัตกรรมที่น่าสนใจมาตั้งบูธโชว์มากมายเลยค่ะ ทั้งด้าน Security Networking Kids Robot Digital Signage Electric Car Charger และ Smart City System โดยในงานยังได้รับเกียรติจาก Mr. Lee Hang Jae Director Global Partners Team Ministry of Science ICT and Future Planning ประธานในพิธีเปิดฝ่ายเกาหลี และดร.พันศักดิ์สิริรัชตพงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ประธานในพิธีเปิดฝ่ายไทย ขึ้นมาแสดงความยินดีในความร่วมมือด้าน ICT ระหว่างประเทศไทยและประเทศเกาหลีใต้ในครั้งนี้ค่ะ
ความตั้งใจของรัฐบาลเกาหลีใต้ที่เขาอยากจะมิติเรื่องความสัมพันธ์ทางด้านธุรกิจภาคเอกชนเขาเป็น ICT Partnership Program แล้วเขาก็ชวนทางกระทรวงดิจิทัลเห็นความตั้งใจของเขาที่อยากจะเข้ามานำเอาที่มาถ่ายทอดหรือมาหา partner พันธมิตร อยากจะเห็นคนไทยที่ไม่ใช่แค่ซื้อมาขายไป แต่ว่าเราควรที่จะใช้เทคโนโลยีที่เขามีอยู่เนี่ยมาต่อยอดเพื่อให้เราสามารถที่จะมาประยุกต์ใช้หรือว่าส่งไปขายต่อได้
ในอนาคตเราก็น่าจะเห็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างไทยกับเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นอีกนะคะ และยังมีข่าวสั้นอื่นๆที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ หนุ่มวิศวกรอังกฤษคิดค้นขวดน้ำกินได้ หน้าตาคล้ายหยดน้ำ ชื่อ ooho อีกหนึ่งตัวช่วยลดปัญหาขยะขวดน้ำพลาสติก โดย ooho ขวดน้ำกินได้สกัดมาจากสาหร่าย จุดเริ่มต้นมาจากผู้คนมักทิ้งขวดน้ำที่ใช้เพียงครั้งเดียว และอนาคตผู้ผลิตตั้งใจจะนำ ooho ไปใช้งานจริง ในการแข่งขันลอนดอนมาราธอนเพราะงานวิ่งมาราธอนจะมีพลาสติกจากแก้วน้ำเต็มไปหมดค่ะ Alexa Gadget สุดอัจฉริยะที่ใช้ระบบซอฟต์แวร์ควบคุมด้วยเสียงสั่งงาน หลังจากประสบปัญหา Alexa พูดได้แต่สำเนียงหุ่นยนต์จ๋า ล่าสุด Amazon เปิดตัว Speech Synthesis Markup Language หรือ SSML เพิ่มความสามารถให้ Alexa พูดได้เหมือนมนุษย์มากยิ่งขึ้น โดยตอนนี้ตัวภาษาเริ่มเปิดให้นักพัฒนาในสหรัฐ สหราชอาณาจักรและเยอรมนีค่ะ ตุรกีประกาศบล็อกเว็บไซต์วิกิพีเดียสารานุกรมออนไลน์แล้ว โดยหน่วยงานที่ดูแลด้านการสื่อสารทางไกลของตุรกี ที่อ้างกฎหมายว่ามีอำนาจในการบล็อกเว็บไซต์ลามกหรือเป็นภัยต่อความมั่นคงในประเทศได้ ก่อนหน้านี้รัฐบาลตุรกีได้บล็อกเว็บไซต์มาแล้วหลายแห่ง ทั้ง Facebook Twitter YouTube GitHub OneDrive และ Dropbox โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นปัญหาด้านความมั่นคง เช่นป้องกันการรั่วของเอกสาร ป้องกันการโฆษณาชวนเชื่อ DJI เปิดตัว DJI Goggles อุปกรณ์เสริมที่ใช้ร่วมกับโดรน ที่ทำให้ผู้สวมใส่เห็นมุมมองวิวท้องฟ้าจากมุมกล้องของโดรนแบบเต็มตา สามารถสวมไปบังคับโดรนไปได้ โดยตัวโดรนจะบินอยู่ในรัศมีที่ไม่ห่างจากแว่น DJI Goggles สามารถชมภาพวิดีโอที่โดรนถ่ายมุมสูงระดับ Full HD 30 เฟรม per sec แว่นนี้ใช้ได้นาน 6 ชั่วโมง รัฐบาลแจกโชค 1 ล้าน กระตุ้นให้ประชาชนหันมาใช้บัตรเดบิตชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์แทนเงินสด นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมไร้เงินสดกันได้เร็วขึ้นนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมยังดูกันได้ที่ it24hrs.com เช่นเคย สวัสดีค่ะ
ลิงก์ผู้นำระบบสายสัญญาณมาตรฐานอเมริกา
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ